โอ้พัดลมพัดลมไอหมา โอ้โห ไม่ติดเลย พัดลมไอหมา ติดหน่อยดิ โอ้ย ติดละ ร้อนจะไปหา สามสิบสี่จุดห้า ในร่ม ดูดิมันจะช่วยได้แค่ไหน ปึ๊บ สามสิบสี่จุดสี่ สามสิบสี่จุดสอง สามสิบสี่จุดหนึ่ง สามสิบสี่จุดศูนย์ สามเก้า สรุป สามสิบสาม อยู่เงี้ย สามสิบสาม สามสิบสอง เก้า อยู่อย่างเงี้ย โอ้ เพราะอะไร เพราะไอ้ลังบ้านี่ มันน่าจะของปลอม น้ำก็ไม่ได้ไหล เนี่ยแห้งแกลก นี่ เป่าตูดพัดลมเป่าตูด ดับอีก เจริญ ทำไงกับมันดี เฮ้ย มี workstation เน่าๆตัวหนึ่ง กับพัดลมเน่า พัดลมเน่า โอ้ย ใช้งานได้ โอ้โห ฝืดเคี้ยเลย แล้วอะไร โคตรพ่อโคตรแม่คาวเทีย โปรเจกต์ที่แล้ว เอามาล้างสิครับ รออะไร อย่างเน่า นี่เช็ดถูเรียบร้อย พร้อม คาวเทียขัดแล้ว จะมีซิลิโคน ใช้น้ำมันใส่ผมแทน ลองพร้อม ปึ๊ด มันวะ สามสิบสี่จุดห้า สามสิบสี่จุดสาม สามสิบเก้า สามสิบสามจุดห้า เฮ้ยแม่งลงปืดปาดเลยว่ะ ปืดเอ้ยเอ้ยร้อนร้อนเย็นเย็น
สามสิบสาม เฮ้ย ลงเร็วมาก ลงเร็วมาก หลังจากล้างพัดลม ลงปืดปาดปืดปาด เฮ้เฮ้
ขี้หมู ขี้หมา ก็สิบสองจุดสามจุดสี่ อากาศก็ร้อนอยู่ครับ ผมใช้ก็สิบสอง เป็นไอเย็น เป็นน้ำแข็งเลย เฮ้ยเย็นชิบหายเลย ใช้ได้ครับ อืม น้ำยาใส่ผมโอ้แต่ตรงนี้ร้อน สิบเอ็ดด้วยอ่ะ จะหาวิธียัดเข้าไปในพัดลมกากๆได้ยังไง เออทำความสะอาดซิงค์ โอ้แม่เจ้า ลบ ลบสาม ลบสี่ ลบสามจุดหก ลงอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็ลบสี่ สิบแปด จุดเยือกแข็ง นะครับ มาเล่นเกมกันดู ตอนนี้อุณหภูมิห้อง สามสิบหก ไอ้นาฬิกาน้ำนี่ สิบห้า วินาที อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจาก สามสิบหก จะลงไปศูนย์องศานี่ ใช้เวลาเท่าไหร่
นะครับ เริ่มกันเลย เปิด ปึ๊บ สามสิบวินาที สามสิบสี่ สิบเอ็ด ยี่สิบหก ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ด อยู่ที่สิบห้า เพิ่มอีกสามสิบ สิบเอ็ด สิบ สามสิบวินาที สามสิบวินาที สี่องศา ก็น่าจะศูนย์น่าจะประมาณ ไม่ถึงสี่สิบห้า
ติดลบ
ประเด็นก็คือ เอาไอ้บ้าเนี่ย ยัดเข้าไป เพื่อให้น้ำมันเย็น แต่พอน้ำเย็น มันก็เป่าไอเย็นออกมา คอยติดตามชมครับ วิชาตรงกลาง ยัดลงไปไงวะ